ไข้ออกผื่นจากโรคหัดนะคะ โรคหัดเนี่ยภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า measles นะคะ ซึ่งแบบมันจะเป็นโรคที่ค่อนข้างรุนแรงเนาะ อาการของโรคไข้ออกผื่นจากโรคหัดเนี่ยก็คือน้องจะมีไข้สูง ไข้นี่จะขึ้นพุ่งเลยถึงประมาณ 39-40 เลย ร่วมกับมีอาการตาแดงนะคะ มีอาการน้ำมูกไหล แล้วก็จะมีอาการไอมากนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นโรคหัด แล้วคราวนี้พอหลังจากเป็นไข้เนี่ยมันก็จะมีผื่นออกนะคะ ซึ่งผื่นเนี้ยจะเป็นแบบพร้อมกับไข้นะคะ ไม่ได้เป็นตอนช่วงไข้ลงนะ ผื่นจากโรคหัดเนี่ยมันจะดูน่ากลัวมาก มันจะเหมือนผื่นแพ้ยา คือมันจะแดงมาก แดงแบบชนิดที่ว่าแดงหมดเลย แล้วก็ผื่นจะหนาแน่นมากนะคะ หัวขาตัวเท้าคือแบบแดงมาก แล้วหลังจากผื่นพวกนี้มันเป็นอยู่หลายวัน แล้วถึงจะหาย และหายแล้วเนี่ยมันจะยังเป็นรอยค้ำอยู่ อันนี้คือโรคหัดนะคะ แต่ว่าต้องเน้นก่อนว่ามันจะต้องมีอาการทาง ระบบทางเดินหายใจที่หนักมากร่วมมาด้วยนะคะ คราวนี้ส่วนหนึ่งเนี่ยของโรคหัดเนี่ยเด็กก็จะมีอาการแทรกซ้อนได้เรื่องของปอดอักเสบ เพราะว่าไอเยอะจะปอดอักเสบนะคะ หรือว่ามีอาการทางเยื่อหุ้มสมองนะคะ ก็คือเยื่อหุ้มสมองอักเสบได้ ซึ่งมันจะแบบค่อนข้างจะรุนแรงมากเลยเนาะ แล้วก็การติดต่อโรคหัดเนี่ยมันก็จะติดต่อกันทางแบบละอองฝอยไอจามน้ำมูกรดกันนะคะ คราวนี้มันจะรุนแรงกับเด็กเล็กๆ แล้วก็พวกคนที่แบบภูมิคุ้มกันบกพร่องหรือว่าคนตั้งครรภ์นะคะ ปัจจุบันก็คือวิธีการป้องกันโรคหัดเนี่ยก็คือมันมีวัคซีนนะคะ ซึ่งมันจะอยู่ในกลุ่มของรูปแบบวัคซีนรวมโรคหัดหัดเยอรมันแล้วก็คางทูมมันจะฉีดตอนน้องอายุ 9 เดือนถึงปีหนึ่งนะคะ 1 รอบแล้วก็อีกรอบหนึ่งจะกระตุ้นตอนประมาณ 2 ขวบครึ่งนะคะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการป้องกันโรคหัด ส่วนในเรื่องของวิธีรักษาเนี่ยก็คือจะใช้วิธีการรักษาแบบประคับประคองนะคะอาจจะต้องให้น้ำเกลือให้ออกซิเจน ถ้าเกิดไอเยอะรวมกับถึงอาจจะต้องแบบแยกน้องออกมาจากกลุ่มคนในบ้านนะคะ หรือว่าจากเด็กอื่นๆนะคะ แล้วก็อย่างไรก็ตามเนี่ยคือถ้าลูกมีอาการแบบที่หมอบอกก็คือมันผื่นมันขึ้นขณะที่ยังไข้สูงอยู่ แล้วมีอาการทางระบบทางเดินหายใจเยอะมีตาแดงไอเยอะนะคะ พวกนี้ก็คืออาจจะต้องไปพบคุณหมออย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะ